เรื่องหลอนคืนวันพระ สนับสนุนโดย Full Moon Life is Journey
ตอนนี้เราไปกันที่เรื่องของคุณต้นกัน ที่บอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำตกนะครับ ที่หนึ่งในจังหวัดจันทบุรีกันละกันนะครับ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
นะครับ ต้นโทรอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพแล้วครับ อยู่ที่เมืองทองธานีครับ
อยู่ที่เมืองทองธานีอยู่ที่บ้านนะครับ
ใช่ครับ อยู่ที่คอนโดที่พักเนี่ยครับพี่ครับ
อยู่ที่คอนโดที่พัก นะครับเรื่องนี้ไปเจอมาได้ยังไงที่น้ำตกแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
ครับผม
ชื่อน้ำตกไม่ต้องบอกกันละกัน
ครับผมครับผม
นะครับเห็นบอกว่าเจอเมื่อตอนปลายปี 50 นะครับไปเจอเพราะว่าไปเที่ยวหรือไปทำงาน
ครับผม ไปทำงานครับไปทำงานครับ
ไปทำงาน
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับพี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดจาก
อ่าฮะ ได้ครับ
เหตุการณ์ที่มีการจะไปถ่ายทำรายการนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นการถ่ายทำรายการ เหมือนกับรายการเพลงนะฮะ
อือฮึ
รายการเพลงลูกทุ่งในช่วงของกลางคืนขออนุญาตไม่บอกชื่อรายการแล้วกันนะครับ
ครับ ได้ครับได้ได้
แล้วก็เป็นการโปรโมทเพลงของศิลปินท่านหนึ่ง
อืม
นะครับเป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับ
ครับ อืม
ผมเรียกนักร้องออ่างแล้วกันนะครับนักร้องออ่างครับจากค่ายออ่างเนี่ยแหละนะครับ
ได้ครับ อืมอืม
ก็ พวกผมก็เป็นทีมงานนักจัดรายการที่จันทบุรีนะครับ
อือฮึ
ก็คือจะเป็นคล้ายๆว่าไปเป็น หน่วยที่จะไปรอรับนะครับจากพวกคณะที่มาจากชลบุรีนะครับซึ่ง
อืม ครับ
ทีมงานของชลบุรีก็จะมีดีเจของชลบุรีไปนะครับแล้วก็จะมีเป็น
อืมอืม
ศิลปินจากค่ายนี้นะครับรวมไปถึง
ครับ
เป็นผู้สนับสนุนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟยี่ห้อหนึ่ง
อืมอืม
นะครับก็จะไปถ่ายทำรายการกันนอกสถานที่แล้วมีการแสดงคอนเสิร์ตเป็นแบบ
ครับ
unplugged กันนะครับ
อืม
แต่เนื่องจาก จันทบุรีมันเป็นเมืองที่มีฝนเยอะครับ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คือเหมือนกับว่าเราแผนไว้ว่าเราจะไปถ่ายทำกันในบนลานน้ำตก
อืม
ในช่วงของกลางวันแต่วันนั้นทั้งวันฝนตกทั้งวันครับ
อืม อือฮึ
นะฮะทีมงานพวกเราประมาณสัก50กว่าชีวิตเนี่ยจากจันทบุรีก็คือไปรออยู่นะครับแล้วก็
ครับ
มีคณะมาจากทางชลบุรีแล้วก็ทีมงานทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก2คันรถบัสนะครับก็ประมาณ100กว่าชีวิตพอมาถึงเนี่ยทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าฝนตกนะครับก็เลยทีมงานก็เลยคุยกันว่าคงจะรอให้ฝนหยุดไม่ได้งั้นมันจะถ่ายทำไม่ได้นะครับ
อืม ครับ อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้แล้วกันตรงซุ้มทางเข้าเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นคล้ายๆเป็นห้องโถง
อือฮึ
เป็น2ห้อง
ครับ
โดยที่มีทางเข้ากั้นกลางก็เลยตัดสินใจกันว่าเอาฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเวทีแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
อืม
ให้คนดูนะครับแล้วก็ให้บรรดาแฟนคลับเนี่ย
อืม
มานั่งอยู่
ครับ
นะครับโดยที่พวกเราทุกคนลืมนึกไปเลยครับว่าบนนั้นมีศาล
อ๋อ
ซึ่งเป็นศาลที่ทุกคนในจันทบุรีรู้จัก แล้วก็เป็นศาลที่เจ้าหน้าที่อุทยานป่าไม้ทุกคนให้ความนับถือ
อืม ครับ
รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ไปแล้วก็คือต้องไปไหว้ศาลนี้นะครับ
อืม
คือด้วยความที่ว่าฝนมันตกครับพี่ป๋อง
ครับ
พอฝนตกเนี่ยทุกคนลืมแล้วทุกคนต้องที่จะทำกิจกรรมให้เสร็จนะครับทางสปอนเซอร์ก็ต้องการจะแจกของรางวัล
อ๋ออ๋อ
ทางรายการก็ต้องการจะถ่ายนะครับก็พอเสร็จปุ๊บประมาณสักบ่ายสาม
อืม
ทุกอย่าง complete เสร็จ
ครับ
นะครับฝนหยุดตก
อืม
พอฝนหยุดตกปั๊บทุกคนก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะไปทำกิจกรรมเพราะว่า
ครับ
คนดูมาเยอะครับก็เลยอยากจะเริ่มกิจกรรมที่เรา cancel ไว้ตอนแรกเนี่ย
อืม
ก็เดินขึ้นไปบนลานน้ำตกกันนะครับ
อืม
ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับศาลซึ่งทุกคนก็ไม่ได้นึกเลยลืมนึกจริงๆฮะ
ครับ อ๋อ
ก็ไปเริ่มกิจกรรมไปทำกิจกรรมอะไรกันเสร็จปั๊บเนี่ยประมาณสักบ่ายสามครึ่ง
อ๋อ อืม
ทุกคนก็จะกลับกันละพวกเราก็จะมาส่งทีมงานที่มาจากชลบุรีคือจะส่งขึ้นรถบัสกลับแล้วล่ะพูดง่ายๆ
ครับ อ๋อ
อยู่ดีครับดีเจคนหนึ่งอันนี้เอ่ยชื่อได้นะครับ
ได้ครับอืม
ดีเจเปิ้ลน้องเปิ้ลเนี่ยฮะเป็นดีเจอยู่ชลบุรีเนี่ย
อืม ครับ
อยู่ดีก็ล้มฟุบไปเลยแล้วก็ชัก
อ๋ออ๋อ
ครับทุกคนตกใจผมเองก็ตกใจแล้วก็คุยกับ พี่ศิลปินคือนักร้องออ่างเนี่ยก็คือสนิทกันเขาบอกเฮ้ยต้องไปดูซิเป็นอะไรเนี่ยผมก็วิ่งไปดู
อ๋อ ครับ
นะครับเหมือน อาการเหมือนคนเป็นลมชัก
เหรอ
ครับครับซึ่งผมเองก็ไปถามทุกคนที่รู้จักกับเขาที่มาจากชลบุรีเพราะว่าเราไม่รู้จักถูกไหมฮะถามว่าน้องเขาเป็นลมชักก็ตอบเปล่าเปล่าเขาไม่ได้เป็นแน่นอน
เออเออ เออ ครับ
แล้ว เขากระตุกกระตุกเขาพูดคำหนึ่งว่า ทำไมไม่บอกทำไมไม่บอก
อืมอืม
พูดอย่างนี้พี่ป๋องซึ่งทุกคนคิดเหมือนกันเป๊ะเลยว่าโอ้โหโดนเขาแล้วนี้วิธีการก็คือพวกเราก็ต้อง
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกฮะเจ้าที่อุทยานป่าไม้ก็มาลุมกันก็บอกว่าเอางี้เอาออกไปจาก
อืมอืม
อุทยานน้ำตกก่อน
อืม
ครับก็โดยวิธีการก็คือเอารถ
ครับ
ซึ่งเป็นรถขนกาแฟเนี่ยครับ
อืม
ขนคนลงไปแล้วเราก็วิ่งตามลงไปนะครับ
อืม
ซึ่ง ข้างล่างเนี่ยจะมีเป็นคล้ายๆเพิงหมาแหงนที่เขาเอาไว้สำหรับขายของที่แบบของที่ระลึกเนี่ย
ครับ อืม ครับ
แล้วจะมีอยู่หลังหนึ่งครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของคนที่อยู่ที่นี่เลยนะฮะ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเขาเปิดคล้ายๆกับเป็นตำหนักพ่อปู่ พอดีนะครับเราก็ยกไปให้ท่านท่านก็ทำพิธีบริกรรมใหญ่เลยฮะพ่นน้ำมนต์เป่าซึ่งก็สงบลงไป
อืมอืม ครับ
แต่สงบลงไปยังไม่ทันถึง5 นาทีครับเขาก็ทีนี้หนักกว่าเดิมอีกขึ้นมาชักกระตุกแล้วก็
เออ เหรอ เออเออ
พูดอยู่สองคำครับพี่ป๋องพูดว่าทิพทองทิพทอง
ครับ ทิศทอง
ทิพทอง ทิพทองครับซ่งเรา
อืมึ
ไม่เข้าใจว่าทิพทองคืออะไร
เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันอืม
นะครับ ใช่ฮะทีนี้เราก็ค่อยๆมานั่งไล่ทิพทองคืออะไร
อืมอืม
ทีนี้ถ้าใครเคยไปจันทบุรีนะครับ
ครับ
ด้านหลังของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณี
เออ
จะมีศาลเป็นศาลเพียงตา
ครับ
นั่นคือศาลเจ้าแม่ทิพทองอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับพี่ป๋องซึ่งโอ้โหอารมณ์นั้นเราขนลุก
อ๋อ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 
นะครับแล้วพ่อปู่วัยประมาณ80กว่าปีเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกมาว่า เจ้าแม่ทิพย์ทองเนี่ยนะ
อืม
เดิมทีก่อนที่จะมาเป็นเจ้าแม่เนี่ยเคยเป็น
ครับ
เคยเป็นทาสรับใช้ไม่ใช่ทาสรับใช้คือหมายว่าเป็นสนมรับใช้ดีกว่านะครับ
อืมอืม
ของกษัตริย์เราแต่โอเคไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
ซึ่ง ก่อนที่คนจะตายเนี่ยเขาบอกว่าคนก่อนที่คนจะตายเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ชื่อนี้แต่พอคนที่เขาตายมาแล้ววิญญาณจะจำชื่อตัวเองกลับกัน
อ๋อ ครับ
เขาบอกว่าตอนที่เจ้าแม่ทิพย์ทองมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาชื่อทองทิพย์
อืม
ครับพี่ป๋องซึ่งโอ้ผมฟังแล้วผมก็ขนลุกนะครับแล้วก็
อืม อะฮะ เออ
นักร้องออ่างเนี่ยเขาก็ลงมา
ๆครับ
เขาก็เดินลงตามมาแล้วเขาเห็น น้องเปิ้ลเนี่ยกำลังชักแล้วก็พูดทิพย์ทองทิพย์ทองนะครับนักร้องออ่างเนี่ยเขาก็มาบอกเลยว่าท่านต้องการอะไรบอกว่าทำไมมาแล้วไม่บอกกันเขาบอกงี้ทำไมมาไม่บอกกัน
เออๆ ครับ อืมๆ ครับ
ซึ่ง พวกเราทุกคนลืมจริงๆฮะลืมเพราะฝนมันตก
เออ
นะครับก็เลยบอกท่านนะฮะนักร้องออ่างบอกท่านว่าเอางี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอขมาที่ศาลนะครับแล้วเราจะไปไหว้ไปอะไรเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราไปไหว้แล้วท่านจะออกไหม
อืม
ท่านบอกออกบอกว่าแล้วท่านต้องการอะไรท่านบอกท่านอยากฟังเพลง
อืม
เขาบอกว่าฟังเพลงอะไรบอกเพลงทิพย์ทอง
ครับ
ฟังเพลงทิพย์ทองครับพี่ป๋องซึ่ง
อื มๆๆ
อารมณ์นั้น
ครับ
เพลงทิพย์ทองคือเพลงอะไรครับ
อืมๆ
เราพวกเราทุกคนช็อกแล้วก็งงมากเพราะว่า
ครับ
เขาเกรงแล้วน้ำลายฟูมปากแบบว่าเหมือนคนโดนยาเลยครับลักษณะนั้น
อืม ครับครับ
เราก็สงสารเขาก็บอกโอเคตกลงงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปร้องเพลงกัน
เออ ครับ
นะครับนักดนตรีก็สะพายกีตาร์โปร่งขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับโดยที่เดินขึ้นไปประมาณ10
อืมๆ
กว่าคนนะครับ
อือฮึ
ก็มีทีมงานดีเจของจันทบุรีแล้วก็ของทางชลบุรีเนี่ยก็เดินตามขึ้นไปพอเดินขึ้นไปปั๊บเนี่ย
ครับ เออ
ก็คือน้องเปิ้ลเนี่ยถูกขึ้นรถมาคือเราอุ้มขึ้นรถแล้วก็รถขึ้นมารอข้างบน
ครับ อืม
อยู่ดีๆเนี่ยตอนเดินขึ้นมาครับมีรุ่นน้องซึ่งเป็นเด็กฝึกงานอยู่ที่สถานีที่จันทบุรีเนี่ยนะฮะ
อื มๆ ครับ
ทีมงานเดียวกันอยู่ดีๆน้องผู้หญิงคนนึงตัวเล็กๆครับ
เออ
วิ่งกระโจนเหมือนกับลิงอะฮะ
อา
แล้วก็ขึ้นไปนั่งยองๆเหมือนกับ
ครับ
นั่งยองๆชันเข่าอยู่หน้าศาลครับ
เออๆ เหรอ
เป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆครับแล้วก็เสียงหัวเราะแบบเป็นผู้ชายอ่ะคือมาพวกเองมาพวกเองมา
ครับ อืมๆๆ อุ๊ยขนลุกเออๆๆ
ซึ่ง พี่ปองพวกผม
เออ
ตกใจครับตกใจเสร็จปั๊บพวกผมเดินไปเสร็จเขาก็ชี้มาที่ผมมานี่มานี่ผมก็มองว่ามาชี้ใคร
ครับ อืม อืม
มานี่แล้วเขาก็หยิบธูปมากำใหญ่ๆพี่ปอง
ครับ
กำใหญ่มากผมไม่รู้ว่ากี่ดอกแต่รู้ว่ากำใหญ่
เออๆ
แล้วบอกให้ผมมาจุดธูป
ครับ
ฮะผมก็คานมือนี่สั่นเลยฮะกลัวมากนั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่เจอแบบนี้ครับพี่ปอง
อืมๆๆๆ
เราก็คานไปจุดธูป
ครับ
พอจุดธูปเสร็จปั๊บเนี่ยท่านก็บอกว่าเอาให้เอาไปถือไว้
อืม
ให้คือคล้ายๆว่าให้คนทุกคนเนี่ยถือไว้
ครับ
นะครับคนละดอกซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่อุทยานกรมป่าไม้เนี่ยมากันหมดทุกคนครับมาหมอบคานคือพี่ป๋อง
อืม โอ้โฮโอ้โฮ เออๆๆ
แล้ว เสียงที่ท่านพูดเนี่ย
ครับ
เป็นเสียงผู้ชายทั้งที่น้องคนนี้เขาเป็นน้องผู้หญิงตัวเล็กๆครับ
อืม เหรอ
นะครับน้องคนนี้ชื่อน้องแหม่มผมบอกได้ฮะ
อื มๆๆๆ
มีตัวตนจริงซึ่ง
ครับ
เขาก็แบบหัวเราะเขาบอกว่า มากันทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
อืมอืม
ส่วนน้องเปิ้ลก็ยังนอนชักอยู่หน้าศาลนะครับชักแล้วก็พูดทิพทองทิพทองอยู่อย่างเงี้ยไม่หยุด
ครับครับ เออเออ
นะครับกลายเป็นว่าอ้าว ไปเอาดอกไม้มาเดี๋ยวทำพิธี
อืม อืม
อันนี้คือคล้ายๆว่าเป็นร่างทรงตัวแทนเจ้าพ่อลงมาครับทำพิธีเนี่ยที่เข้าน้องแหม่มเนี่ย
ครับ ครับ อืม
บอกอ้าวไปเอาดอกไม้มาเดี๋ยวทำพิธี
อืม
เจ้าที่อุทยานก็วิ่งไปตัดดอกไม้มาครับ
ครับครับ
ซึ่งดอกไม้ที่ตัดมาเนี่ยแม่แห่ไปตัดดอกหน้าวัวมาพี่ป๋องครับ
อืม ครับ
กลายเป็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟใหญ่โตเลยบอกว่า
โอ้โหโอ้โห
ทีนี้ขึ้นคำหยาบเลย
อืมอืม
ตึงเลยอย่างนี้เลยแบบขึ้นมาเลยไม่รู้
ครับขึ้นมึงขึ้นกูเลย
มามึงไม่รู้เรื่องเลยหรือไงมึงเอาดอกหน้าวัวมาไหว้
อืม อืม ครับ
ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพี่โรจน์และ
เออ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  ครับ
ดีเจเปิ้ลนะครับก็คือเจ้าแม่ทิพย์ทองยิ่งร้องกรี๊ดใหญ่เลยเหมือนกับว่าทำให้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม เหมือนกับทำให้ไม่พอใจ
ประมาณนั้น
อืมอืม
ก็เลยต้องรีบวิ่ง
ครับ
ไปเชิงเขาเนี่ยนะครับไป
เออเออ
ตรงทางเข้าเพื่อไปเด็ดดอกไม้สามสีมาใหม่
ครับครับ
แล้วพอมาก็เริ่มอารมณ์เย็น
อืม
มีความรู้สึกว่า
เหลือเวลา3 นาที
ครับครับ
ทางตัวแทน เจ้าพ่อเนี่ยท่านก็ถามว่าทิพย์ทองจะเอาอะไร
อืม ครับ
เขาบอกเขาจะเอาของ
อืมอืม
ซึ่งของเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเราก็ถามจะเอาของทุกคนก็ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่เลย
ครับ อืมอืม
บอกจะเอาของจะเอาของ
ครับ ครับ
พูดอยู่อย่างเงี้ยจะเอาของเอาของซึ่ง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งครับซึ่งเป็นหัวหน้าป่าไม้เนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกให้รีบวิ่งลงไปเอาผลไม้มา3 อย่าง
อืมอืม
นะครับซึ่งโอ้โหระยะทางก็เป็นกิโล
ครับ
ก็ได้พี่อุทยานป่าไม้เนี่ยฮะขับมอเตอร์ไซค์ลงไปไปเอาผลไม้ลงมา3อย่าง
อืม ครับ
นะครับซึ่งระหว่างนั้นเขาก็บอกว่าอ้าว ให้ร้องเพลงนะครับนักร้องออ่างก็ร้องเพลงครับตอนนี้เล่นอันปักเล่นกันกลางฝนเลยฮะฝนแบบฝนพรำๆเนี่ย
อืม ครับ อืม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 ฝนก็ตกก็เล่นเล่นเพลงไปด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เออเออ
แล้วบรรดา พวกผู้คนที่มาเที่ยวครับทุกคนที่มาหมอบคลานกันแบบเป็นร้อยคนเขาไปบอกหน้าศาลอันนี้จริงฮะแล้วก็
ครับ เหรอ เออเออเออ ครับ
พอร้องเสร็จผลไม้มาเราถวายผลไม้เสร็จปั๊บเนี่ย
อืม อืม
ตัวแทนเจ้าพ่อเนี่ยนะครับที่ว่ามาเข้าน้องแหม่มเนี่ยรุ่นน้องผมเนี่ย
ครับ อืมอืม
เขาบริกรรมเป็นภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่อง
เหรอ
นะครับทำน้ำมนต์ครับ
เออเออ
เขาทำน้ำมนต์แล้วก็พูดเสียงดังมากทุกคนที่แบบหมอบคลานนะครับแล้วเสร็จปั๊บเขาก็ราดน้ำมนต์ไปที่
ครับ โอ้โห อืม
ร่างทรงเจ้าแม่ทิพย์ทองก็คือน้องเปิ้ล
ครับ อืมอืม
แล้วก็ให้น้องเปิ้ลกินปุ๊บน้องเปิ้ลก็เป็นลมไปเลยฮะ
ครับ เหรอ
เป็นลมแล้วก็
อืม
ฟื้นมาบอก ไม่รู้ตัวครับเป็นน้องเปิ้ลบอกว่าทำไมน้องเปิ้ลมานอนอยู่ตรงนี้ถามทุกคนทุกคนก็ไม่พูดอะไรไม่กล้าพูดอะไรครับแล้วก็บอกอย่างนี้อ้าวเปิ้ล
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ครับ
เรามาไขปริศนาได้ว่าอยากฟังเพลงทิพย์ทองก็คือหมายความว่าเขาอยากฟังน้องเปิ้ลเนี่ยร้องเพลงครับ
อืม เหรอ
เราก็ให้เปิ้ลเนี่ยร้องเพลงหน้าศาลอีกครั้งหนึ่งฮะ
เออ ครับครับ
พอเปิ้ลร้องเพลงหน้าศาลปั๊บแหม่มก็เป็นลมล้มฟุบไปเลย
เออ เหรอเออ
คือคล้ายๆว่าออกไปหมดแล้วครับตอนนี้ครับ
เหรออุ้ยขนลุกเออเออเออ
โอ้พี่ป๋องผมขนลุกเสร็จปั๊บ
เฮ้ยขนลุกจริงอืม
4 โมงกว่าๆทุกอย่างเสร็จคอมพิว
อืม ครับ
เหลือเวลา1 นาที
อืมอืมอืม
คนก็สบายกันหมด
ครับ
แล้วก็ลงมาส่ง ทีนี้เราได้มาส่งจริงๆละส่งน้องเปิ้ลซึ่งแบบหมดแรงอ่อนเพลียมากเนี่ย
อืมอืม ครับ ครับ
ขึ้นอยู่ดีรถกำลังจะล้อหมุนครับ
เออ
กำลังจะออกเนี่ย
เออ
น้องเปิ้ลชักอีก
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวบัตรโทรศัพท์พี่จะหมดเดี๋ยวพี่ติดต่อไปที่ต้นอีกทีนะ
น้องเปิ้ลชักบนรถครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะต้นนะ
ได้ครับพี่ป๋องครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ต้น
ครับผมพี่ป๋องครับ
โอ้กำลังตื่นเต้นกำลังสนุกกำลังระทึกขวัญเลยนะครับหลังจากที่ทำท่าจะออกล้อฟรีจะไปแล้ว
ครับพี่ป๋องครับ ครับก็ยังชักครับทีนี้
อืม เปิ้ลหมายถึงว่าเปิ้ลคนเดิมก็กลับมามีอาการชักอีก
ชัก คนเดิมครับก็มาเป็นทิพทองเหมือนเดิมครับก็มาชักอยู่บนรถซึ่งทุกคนรถแตกตื่นมากครับเพราะว่าประมาณ60กว่าคนในรถหนึ่งคันเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม
ทีนี้ นักร้องออ่างเนี่ย
อืม
เขาก็รีบวิ่งมาครับ
ครับ
แล้วก็มาบอกว่าในเมื่อเรา คุยกับเจ้าแม่ทิพทองว่าในเมื่อเราทำตามที่ท่านพูดแล้วเนี่ย
อืม
แล้วท่านไม่ได้เป็นผีหรือเป็นสัมภเวสีอ่ะ
อืม อืม
ท่านเป็นเหมือนเทพ
อืม
ทำไมท่านถึงไม่มีคำพูดล่ะ
อืมอืม
ท่านบอกว่าท่านชอบน้องเปิ้ล
อืม
ท่านเลยมาส่ง
ครับ
โอ้โหพี่ป๋องครับ
โอ้โห
คืออารมณ์ทุกคนนี่ทุกคนนิ่งฮะแล้วกลับชลบุรีอย่างเงียบกริบเลยครับ
เหรอ โอ้โห
แล้วเหตุการณ์เนี่ยผมก็โทรคือทุกคนเป็นห่วงน้องเปิ้ล
อืมอืม
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ก็โทรถามไปตลอดเวลาว่าน้องเปิ้ลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ อืม
มันไม่จบแค่นั้นครับเขาตามไปถึงชลบุรีครับพี่ป๋องแล้วน้องเปิ้ลเนี่ยเขามีแฟน
เดี๋ยวนะจาก จันทบุรี จากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยตามไปถึงชลบุรีอะครับ
ใช่ครับ ตามไปทุกวันครับพี่ป๋องครับ
เหรอ
น้องเปิ้ลเขามีแฟนนะครับเขามีครอบครัวเนี่ย
อืมอืม อืม
นอนอยู่กับแฟนกลางคืนตีหนึ่งตีสองครับลุกขึ้นมาครับร้องโหยหวนแล้วก็ทิพทองทิพทอง
ครับ อืม เหรอ เฮ้ย
พี่ป๋องครับอันนี้เรื่องจริงแล้วเขาบอกเลยเขาบอกแล้วแฟนเขาเนี่ยเขาไม่ชอบแล้วแฟนเขาเป็นคนไม่กลัวครับเขาก็บอกเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะสาปแช่งไม่ให้บุตรไม่ให้เกิด
อืม อืม ครับ อืม
พูดคือพูดกับเจ้าแม่ทิพทองไปอย่างนี้เขาบอกว่าน้องเปิ้ลเนี่ยถึงฆาตแล้ว
ครับครับ เหรอ
เขาจะเอาชีวิตแล้วจะเอาไปอยู่ด้วยที่น้ำตกแห่งนี้ครับ
เฮ้ย
พี่ป๋องอันนี้เรื่องจริงครับทุกคนก็เลยพาไปล่างไปหาร่างทรงไหนๆไปหาอาจารย์ต่างๆเขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้
อืมอืม ครับครับ อืมอืม
มีวิธีแก้ก็คือ
ครับ
ให้น้องเปิ้ลไปบวชชีครับ
อืมอืมอืม
บวชชีจริงๆเนี่ยเป็นระยะเวลา15วัน
ครับ อืม
ที่วัดอัมพวาจังหวัดสิงห์บุรี
ครับ
แล้ววันที่น้องเปิ้ลไปบวชเนี่ยน้องเปิ้ลเห็นว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยอยู่หน้าวัดครับ
เออ เหรอ
ยืนรำอยู่หน้าวัดอันนี้เรื่องจริงน้องเปิ้ลเป็นคนเล่าให้ผมฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
แล้วพอหลังจากที่น้องเปิ้ลโกนหัวบวชเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วผ่านมา
ครับครับ อืม
มีจัดงานครบรอบ5ปีที่สถานีน้องเปิ้ลมาครับก็ถามน้องเปิ้ลเป็นไงบ้างเหตุการณ์เขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่บวชให้แล้วก็คือทุกคนก็คือกลับมาเป็นปกติดี
ครับ อืม อืม ครับ
พี่ป๋องครับเรื่องนี้มันน่ากลัว
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
นะครับแล้วเด็ดสุดเลยคือช่วงที่ถ่ายทำรายการกันเนี่ยนะครับ
อืม ครับครับ
กล้องเนี่ยภาพนิ่งเท่าที่ผมรู้มา3ตัวเนี่ย
อืม ครับ
ถ่ายติดภาพเป็นอย่างสมมติว่าพวกผมอยู่บนเวทีกันเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ถ่ายเห็นติดเหมือนกับเป็นภาพเป็นผู้ชาย
ครับ ครับ
ตัวสูงมาก
อืม
เพราะว่าพวกผม ยืนกันอยู่เนี่ยเขาใส่โจงกระเบนสีแดงถอดเสื้อ
อืมอืม
นั่งยองๆเนี่ย
อ่าฮะ
นั่งยองๆนะครับมองมาทางพวกผมเนี่ยสูงเท่ากับพวกผมยืนเลยพี่บอก
ครับ เหรอ
ครับแล้วภาพนี้เนี่ย
อืม
ยังอยู่ด้วย
โอ้โหอยากเห็นอยากดู
เดี๋ยวถ้าผมมีอย่างนี้ฮะวันศุกร์หน้าผมกลับจันทบุรีเดี๋ยวผมจะเข้าไปหาผู้อำนวยการสถานีแล้วถ้าผมขอภาพชุดนี้มาได้ผมจะส่งให้พี่ป๋องดู
อืม ครับ อืม ครับ เออ โอ้ต้องบอกว่าถ้าได้นี่ยังไงกราบขอบพระคุณเลย
โอ้โหพี่ป๋องครับ
คือยังไงฝากต้นด้วยอ๋อแต่ว่าต้องไปขอทางเจ้าที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่สถานีที่นู่น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืม เหรอฮะ
ครับครับพี่ป๋องครับ
เออเออเออเอา
นี่ก็เหตุการณ์ก็มีเท่านี้ครับพี่ป๋องครับ
นะครับยังไงฝากเรื่องรูปด้วยกันละกันนะครับนั่นทั้งหมดเลยตั้งแต่เราฟังกันมาในต้นมันเกิดจากการที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้นจริงๆนะ
ได้ครับพี่ป๋องครับครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเราไม่ได้ไปไหว้
เราไม่ได้มีความ เราไม่ได้มีความตั้งใจ
ไม่ได้ไปขอขมา ครับผม
เออเพราะว่าฝนมันตกแล้วก็ติดนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ไปขอขมาไม่ได้ไปขออนุญาตเท่านั้นเองนะ
ครับผม เท่านั้นครับพี่ป๋องครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามมาเยอะแยะมากมายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า
ครับผม
ทางคนที่นู่นเนี่ยที่เราน่าจะเรียกว่าอะไรดีต้นเป็นเทพเป็นอะไรฮะ
ประมาณนั้นนะผมว่านะครับคือ
เกิดมีความชอบเปิ้ลเป็นการส่วนตัว
ประมาณนั้นครับแล้วเพราะว่าพอเขาบอกมาเลยว่าเปิ้ลน่ะถึงฆาตแล้ว
โอ้โห อืมอืมอืม
เขาจะเอาเปิ้ลไปอยู่ด้วยคือไปร้องเพลง
ครับ อืม
ให้ฟังที่น้ำตกแห่งนี้ครับ
ครับ ครับ
โอ้โหพี่เปิ้ลพี่ป๋องครับผมฟังแล้วผมขนลุกผมฟังเขาพูดผมขนลุกตลอดเวลาซึ่ง
โอ้ โอ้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 
เรื่องนี้เนี่ยเคยมีความคิดกันในตอนนั้น
ครับ อืม
ในระดับผู้ใหญ่นะครับของสถานีว่าจะเอาไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งนะครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่งก็ถูกคล้ายๆว่าถูกแบนเอาไว้ว่า
เหรอ
ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ป๋องครับตอนนั้นก็เคยคุยกันไว้เอาผมบอกเลยเคยมีความคิดว่าจะไปออกรายการตี
เออ
10ตอนแรก
ก็ฟังแล้วก็น่าจะเป็นไปได้นะ
ครับครับพี่ป๋อง
คือฟังเรื่องอย่างนี้ผมว่าถ้าไปออกตีสิบผมว่าตีสิบตีสิบก็สนใจนะ
ครับครับแต่ว่าไปไปมาทำไมอยู่ดีๆมันเงียบไปก็ไม่รู้นะพี่ป๋องนั้นนี่แล้วเหตุการณ์เนี่ยเป็นสอง
เออ เหรอฮะ อืมอืม
ร่วมๆ2 ปี
ครับ
มาแล้วนะครับพี่ป๋องยังไงถ้าพี่ป๋องสนใจนะพี่ป๋องสามารถไปดูศาลได้เลยนะฮะ
ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
ศาลทั้งศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าแม่แล้วก็ลองไปถามผมว่า
อืม ครับ
คนที่เป็นเจ้าที่อุทยานเนี่ยทุกคนยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้หมดครับพี่ป๋อง
อืมอืม เหรอฮะ
ครับผมครับ
เออเพราะถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยผมว่าอย่างรายการตีสิบเรื่องจริงผ่านจออะไรแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะสนใจนะ
ครับ
โอ้นะคือถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดติ้งต่างว่าผมยังทำรายการมิติลี้ลับอยู่ชั่วโมงวิศวงอยู่เนี่ยผมก็สนใจนะฟังเรื่องนี้แล้วนะ
ครับ ครับ ครับครับ
อยากจะจับเอาคนอยู่ในเหตุการณ์คนนั้นคนนี้เนี่ยมานั่งคุยกัน
ครับครับ
แล้วยิ่งถ้ามีภาพมีอะไรที่เป็นหลักฐานด้วยนะโอ้ยิ่งดีใหญ่เลยนะ
ใช่ครับพี่ป๋องครับ
โอ้ โอ้โอ้
ครับครับครับ
โอ้โหนะครับคือผมฟังตัวนี้คุณต้นผมรู้สึกผมอินไปด้วยเลยนะเพราะว่าไอเหตุการณ์แบบเนี้ยผมเคยเจอเหมือนกันในคนลักษณะที่โดนผีเข้าเนี่ยคือก่อนหน้านี้ใครมาเล่าเรื่องคนโดนผีเข้านะผมจะแบบจริงเหรอ
อืม ครับ
ไม่จริงมั้งเวอร์เปล่าจนวันหนึ่งเราไปเจอเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเองผมเคยเล่าไปหลายครั้งแล้วตอนที่ถ่ายทำรายการมิติลี้ลับที่ตึกหนึ่งที่ตอนนั้นทำรายการอยู่กับน้องกิ๊กกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
เนี่ยผมเคยเห็นคนโดนผีเข้าพอคุณต้นมาเล่าเรื่องนี้ผมอินตามเลยนะคือนึกถึงภาพออกเลยว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงพูดยังไงอากัปกิริยาท่าทางเป็นยังไงมันนึกภาพออกเลยอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับพี่ป๋องซึ่งผมเองก็ไม่เคยเชื่อมาตลอดนะ
เออเออเออ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าทรงเข้าอะไรนั่นคือครั้งแรกในชีวิตครับ
อืมอืม ครับ
อายุก็จะ30แล้วพี่ป๋องไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นแล้ว
อืมอืมอืม โอ้โห
พอเจอปั๊บเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือครั้งแรก
ครับ อืมอืม
แล้วมันเป็นของจริง
ครับ
แล้ว เจ้าที่ อุทยานเนี่ย
อืม
ร่วม30-40 คนเนี่ยทุกคนมาครับมาหมอบคลานมากราบ
ครับ เออเออเออ
แล้วคนที่เป็นตัวแทนเจ้าพ่อท่านสอนเลยนะ
ครับ อืม
บอกหน้าฝนอย่างนี้เนี่ยจะมาเที่ยวทำไมไม่กลัวน้ำป่าไหลหลากหรือไง
อืม ครับ ครับ
อะไรครับหลังจากนั้น 3-4 วันจันทร์น้ำท่วมครับพี่ป๋อง
เออเหรอฮะ
ครับ
เออเออ
เนี่ยครับพี่ป๋อง
โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนเหมือนกันนะแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนนี่เวลาจะเข้าป่าเข้าเขานี่ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยการจุดธูปบอกกล่าวขอเข้ามาก็เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ ถูกต้องครับพี่ป๋องครับ
เออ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 
ครับผม
อ๋อเหรอฮะหลังจากนั้นปรากฏว่าอีก3 วันจันทบุรีตรงน้ำตกตรงนั้นน้ำท่วมเหรอ
คือน้ำที่เอ่อขึ้นมาเมื่อ2
อืม
ปีก่อนที่น้ำท่วม
ครับ ครับ
ในตลาดนะครับเพราะว่า
อืม
น้ำตกเนี่ยจะไหลไปถึงแม่น้ำจันทร์ครับ
ครับ เหรอฮะ
นั่นแหละครับพี่ป๋องครับ
เออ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 เอาโอ้ตื่นเต้นมากต้นขอบคุณมาก
ครับ ครับพี่ป๋องครับขอบพระคุณพี่ป๋องครับ
นะครับที่นำเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะ
ได้ครับพี่ป๋องครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เรื่องหลอนคืนวันพระ สนับสนุนโดย Full Moon Life is Journey.